ทำไมวันนี้เราเจอแต่ด่านนี้วะ
อ่ะมาละ
เราเจอแต่ด่านนี้เนาะ
ทำไมมันแหลกๆแป๊บ เก้าวิเปล่าวะ
ช้าหรือว่า เพื่อนเป็นอะไร
ทำไมมันเงียบๆผิดปกติ
ก็มันไล่เพื่อนอยู่ไง
อ๋อโอเค โอ
โอ้
้ เสียงนี้
เอาอีกแล้ว
อะไรหรือ จะโดนจับแทง
เออ เราก็ไม่รอดกัน
อ่ะ ไม่ได้แค่หนึ่งยู สีผิวเหมือนจะเนียนนะแต่การแต่งตัวนี่สีสันไม่น่าเนียน บ้านเล็กมากกว่า
ฉันปั่น ตรงนี้มันเรียกอะไรวะเธอ เธอหันหลังมาดิ ปั่นตรงกลางอุ้ยเธอ มันดูดเธอ
จริงๆมันอยู่ไหน
เธอ
อ๋อ
มันจะ เธอมันจะใกล้เธอแล้วอะ แล้วทำไมเธอไม่เห็นมันนะ
ไม่เห็น
ฉันอยู่อีกเครื่องนึง แต่ฉันเห็นเธอ กับ killer
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พับก่อน ตัวส้นตีนปูบื้อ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 จะโดนจับแทงไหมเนี่ย
ไม่รู้ ก็เธอแหละ ไม่ยอมมองมันอะ
เออ นึกว่าจะโดนจับแทงเฮ้ย
ไม่โดน หรือว่าไม่ใช่สายจับแทง
ลุ้นลุ้น ฉันไม่เห็นนะเนี่ยเธอ ฉันวิ่งเข้าบ้านเล็กคือ คือแบบว่าเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างหลังโดยแบบไม่เห็นละ หันไปอีกทีไปไปเกือบจี้ตุดละ
เธอฮิวเลยไหม
โอเค
โอ้ยฉันก็ติดโน
ใครกรีด
ฉันนี่ไงดึงแล้วติดโนวัน
เออ อ่าแล้วติดทำไมซ้ำซากวะนี่ก็ติด เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ฉันยังไม่หมดนะเธอ ติดทำไมสองครั้งเธอถามคิว
<laughs> คือล่ามันติดซ้ำซากอย่างนี้ล่ะโนวันอะ
เธอมาปั่นเครื่องฉันดิ
รัดกุมเกินนะบางที
เธอปั่นเครื่องฉันเธอจะได้บล็อกให้ฉัน
ยังไงหันไป ใครบล็อก
เธอนั่นแหละ
ฉันเหรอ
อุ้ยเธอเธอต้องบล็อกให้ฉันเธอต้องบล็อกให้ฉันแล้ว
อุ้ย อุ้ย เธอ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 อยู่ไหน
พับไม้พับไม้เราพับไม้
พับไม้
พับไม้พับไม้เร็ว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 
พับไม้ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นขอโทษ killer ขอโทษไม่เอาไม่เอาเราเราไม่จะไม่เหลี่ยมกัน killer เรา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 โอเคเรา
เดี๋ยว
โอ้ย killer ขอโทษจริง
เธอแล้วเมื่อกี้คือไปแอบอะไรตรงนั้นนะต้นไม้มันไม่ใช่
ๆอืม เฮ้ยฉันตกใจอ่ะ
เธอเดี๋ยวฉันพับไม้เอง
ทำทำยังไงอ๋ออ๋ออ๋อเออเธอลุกเองอ๋ออ๋อเออเออเออ
เธอฉันควรใช้ไหมลูกเองตอน
ใช้ใช้เพื่อใช้เพื่อ เกมเร็วเกมเร็ว
เฮ้ยเธอเพื่อนมาดึงฉันได้
เออเออเพื่อนไปดึง
เดี๋ยวฉันไปดึงเธอหรือไงดี
เออเธอมาดึงฉันเร็วเร็ว เร็ว
ไม่ได้ฉันต้องฉีกฉันต้องฉีก
เพื่อน เอาเพื่อนไม่มาดึงฉันนะเพื่อนโอ้เพื่อนมาอุ้มฉันอีกแล้ว
ต้องฉีก เดี๋ยวช็อตเมื่อกี้ เธอช็อตเมื่อกี้เธอไปแอบอะไรต้นไม้ต้นนั้นนะมันมีแต่กิ่ง
อืม เธอคิดว่าฉันจะมีแทงหลังไงนึกว่ามันจะอุ้มมันก็แทงหลังกับฉันน่ะให้ฉันใช้แทงหลัง
เออ ฉันจะบอกว่า ต้นไม้ต้นนั้น
<laughs>
ต้นไม้มันแอบไม่มิดนะเธอเธอไปดู stream ย้อนหลังได้นะ มีอยู่สามกิ่ง
เลยยืนมองได้ไง ผมบ้า
มีอยู่ มีอยู่สามกิ่ง
killer ก็คงงง มึงเล่นอะไรมึงวะ
มีอยู่สามกิ่งนะไปแอบจนสามกิ่งกันนะ
อืม ไปจากตรงนี้ดีกว่า
เอาเพื่อนไปช่วยแล้วใช่ไหม อ๋อ
โอ้ฉันอีกแล้ว
ขำว่ะ แทนที่จะแอบ ไม่แอบด้วยนะ
โอ้ขอ
อ่ะหนึ่งหนึ่งทีก็ได้เออเธอวนตรงนี้ได้อยู่เนาะ
เออได้อยู่อย่าเพิ่งเอา
เอองั้นฉันไปก่อนเฮ้ยมันเอาฉันเออ โอเคฉันลากไปบ้านใหญ่
อุ้ยมันกลับมามาหาฉัน
เอา งั้นเธอ
โอเคมันหลอกมันหลอก
ดีแล้วให้ให้เธอตั้งหลักได้ก่อน
โอเคฉันจะแทงหลังเข้าไม้นั้น
เธอฉันเปิดเจอไฟฉายม่วงด้วยแหละ เธอจะให้ฉันส่องตอนไหนก็บอก
อุ้ยพับไม่ได้พับไม้ไม่ได้ เฮ้ยพับไม่ได้จะพับไม้ยืนพับไม้พับไม่ลง ขำว่ะ จะยืนพับไม้พับไม่ลง จริงๆเมื่อกี้ถ้าพับลงก็ยังจะรอดอยู่
เสียงเพื่อนพับไม้นี่หว่า
เฮ้ยเพื่อน
เธออีกคนนึงปั่นปั่นตรงไหนอะ
วิ่ง เพื่อนไม่มองหลังเลยโคตรเทพอะ
เธออีกคนนึงปั่นตรงไหน
เฮ้ยเธอเพื่อนเขาวิ่งไม่มองหลังเลยอะ เขาเขาเขาวิ่งไม่มองหลัง
โอ้โหอุตส่าห์ให้แยกบ้านใหญ่
เขาวิ่งเขาวิ่งไม่มองหลังเลยเขาวิ่งแบบไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งเข้าเขาไม่มี
เธอ ฉัน
ไม่มีจุดมุ่งหมาย
ฉันอุตส่าห์ให้เขาแยกออกมาให้เขาเล่นบ้านใหญ่
มามามา
โอ้โหกว่าจะบอด <laughs> แม่ <laughs> แล้วไฟฉายไม่ค่อยได้ใช้ต้องไม้ตรงนี้เมื่อกี้เห็นไม่ใช่เหรอ เอ้า
ไอ
เธออ๋ออยู่นี่ไม้ไม้อยู่นี่ เธอฉันไม่ค่อยได้ใช้ไฟฉายจริงๆอะแหละ อ๋อเพื่อน
ขำว่ะ
อ๋อเพื่อนมันเป็นอะไรอะเธอมันไม่ได้รีบมันเป็นอะไร แล้ว killer อยู่นู่น
เขาวิ่งแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเลยเธอเขาวิ่งตรงไปอย่างเดียวเขา
เพื่อน เธอ killer ไปหา killer
แล้วเธอก็ดูจอเพื่อนแล้วเธอก็
เพื่อนกลับมา เอ้ยเพื่อนกลับมาแล้ว
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนเล่นน่ารักอ่ะชอบ
น่ารักเลยเหมือนเธอเลยฉันปักมือเรียกเพื่อนกว่าจะกลับมา ฉันก็ส่องไฟฉาย
ชอบอ่ะ
เธอมันตามเพื่อนไปแก ทำไมชีวิตต้อง อะไรวะนะ
เฮ้ยเขามาตาม พ่อพ่อหนุ่มนี้ พ่อหนุ่มนี้คือใครอ่ะพ่อหนุ่ม
ซานีน่าวะ
คารีน่าเออ นี่เขาตามไซเลน่าจูบ้านเล็กอ่ะฉันจะพากให้ จูบ้านเล็ก
เธอเธอเห็นช็อตเมื่อกี้ปะ
เขาวนบ้านเล็กอยู่เขาวนบ้านเล็กอยู่
เธอเห็น
เขาเข้าไม้
ขำ
เขาเขาวิ่งเหมือนจะติดนิดนึงแต่ เป็นการสับขาหลอกนี่ <laughs> เขาพับไม้ใส่ killer ไปหนึ่งที ฉันดูจอเขาอะฉันขำมาเธอ เขาวิ่งไม่มองหลังเลยเขาวิ่งแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวเขาไป
ใช่แล้วเขาวิ่งวิ่งไปหา killer อะ
เออแล้วเขาเจอเขาก็กำลังอะเขาก็ไม่ดูข้างหลังหรอก
ทำไมเรามาเจอคนที่แบบเพิ่งหัดเล่น
เขาทิ้งเขาทิ้งเพื่อน
ใครโดนเจอ
เปอร์ เหมือนเขาซื้อตัวนี้มาเขาใช้ perk ของตัวนี้หมดเลยนะ perk เหลืองอะ
งั้นแสดงว่าเพิ่งเล่น งั้นถ้าใครใครโดนเจอ
อืม น่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักน่ารัก
ใครโดนเจอต้องมาเล่นบ้านใหญ่อะเธอ
ผมว่า
เครื่องน่าจะโซนได้ละ ฉันหาทำเลกันดีกว่า เอ้า <laughs> เธอเธอ
อะ
ขำ เธอ
อะไร
เอาเอานั่นไง นั่นไง
มันน่ารักเกินไปฉันทำใจไม่ได้ ฉันว่าไม่ไหว อืม โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เธอ เนี่ย ตอนเนี้ยฉันมีโนวันอยู่ใช่ปะแล้วถ้าฉันไปดึงอ่ะ
เออ
มันจะเป็นยังไงวะ ติดโนวันยังไงอะ
ซ้ำซ้อนเนี่ยติดตำซัก มาดึงดิให้ชื่นใจให้ได้ฟังเสียงหน่อยดิ
Killer ไหนวะ ไม่เห็นหายเลยวะ
เธอไม่สงสารเพื่อนเลยไงน่ะ
ไม่จะอ้อมไปปั่นเครื่องนู้น
เออไปปั่นเลยเพื่อนจุกได้เพื่อนคนนี้จุกได้ ขับไหม
บางทีก็งงเหลือเกิน เธอไฟฉายมันไม่มี add-on ใช่ปะมันก็เลยส่องยากหรือเปล่า
เออ
หรือว่าฉันไม่ใช่มืออาชีพฉันไม่ค่อยได้ส่อง
แล้วไม่มี add-on หรอมั้ง
เฮ้ยเธอมันติดสองขยักจริงด้วยเธอดู
เพื่อนกลับเพื่อนกลับ
เธอเธอดูจอฉันดิฉันโดนไอ้นี่ด้วยนะ โดนโนวันด้วยดิ
แล้วก็ปล่อยกำบัง
เออเอา
เฮ้ยเธอเพื่อนอีกแล้วเพื่อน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 อีกแล้ว โคตรน่าสงสาร เพื่อนน่ารักเกินไปแล้วนะ
มันจะเอาฉันด้วยเด้อ
ใจคอไม่ดีแล้วเนี่ย
เอาฉัน เอา
ความน่ารักของเธอมันจ้าซะเหลือเกิน
ใคร
เพื่อนเลยดิ
อะไรของเพื่อนก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้มเพื่อนละ
วิ่งไม่ทันวะจะไปส่องไฟให้ลืมไปว่ามีไฟฉาย
ขำ แต่ฉันไปดูจอวันนี้ฉันก็ขำ เธอเพื่อนปั่นบ้านเล็กมันมาหาเพื่อนเครื่องข้างบ้านเล็กอะ ได้เยอะ
เครื่องฉันก็ได้เยอะ
เออเครื่องเธอไปเลยเพื่อนเล่นอยู่รถเหลือง
อ่ะก็รถฉันดิ
รถเหลืองรถบัสอะ เพื่อนมันทิ้งเพื่อน มันมาหาเพื่อนละ
โอเค
เพื่อนจุกอยู่รถบัส บัสบัสเส
ทำไมมันชอบไปเก็บที่เพื่อน
อุ๊ย ตัวตัว killer มันกระเด้งขึ้นอะตอนเพื่อน พับไม้แล้วก็ เทคกลับ
เธอมันดูดเพื่อนจนหมดแล้วมั้ง
เออ
เธอฉันเอาประตู
หลุดไม่ได้ละ
ฉันเอาประตูนี้
ได้ได้ได้ เออดูให้เออมันทิ้งเพื่อนเอามันมันอยู่กับเพื่อนนิดนึง โอเคเธอเปิดมันไม่มันทิ้งเพื่อนละ
เดี๋ยวฉันค่อยๆลง โอ้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่อยไม่ได้แล้ว ค่อยไม่ได้แล้ว
อืม เฮ้ยมันยังดูดเธอได้อยู่
ใช่มันไม่ได้ดูดฉันเลยไง
เพื่อนมาเพื่อนมา
อืม ดูดจริงด้วยชอบประตูเพื่อนเปิดยัง
ยังเลยเพื่อนยังไม่ถึงประตูเลย
โอ้ยทำไมเพื่อนช้าจังวะ
เพื่อนถึงละประตูตรงไหนวะเนี่ย
โอ้
ประตูตรงรถรถรถที่เธอปั่นประตูตรงรถที่เธอปั่น
โอ้โห ทำไมเพื่อนเปิดช้าฉันลุกเองลง ลงหลุมดีกว่า
เออเธอลุกเองเลยเพื่อน
เฮ้ยลงไม่ได้
ตอนตามเพื่อนละ
ไม่ได้เธอลงหลุมไม่ได้เพราะว่าฉันกับเพื่อนยังไม่ได้สักเฟสฉันต้องลุกไปเปิดประตู
ก็เธอเดี๋ยวเพื่อนจุกเธอเปิดประตูเพื่อนจุกบ้านเล็ก
โอเคเฮ้ยฉันลุกเองได้ยังวะ ยัง
ยังยังยังเพื่อนดึงให้
ดีนะฉันบอกฉันบอกเธอแล้ว
โอเค
มันมันทิ้งเพื่อนแล้วบอกนะ
เออเออมันยังไม่ทิ้งเพื่อน
เพราะฉันไม่มีตายยาก
เพื่อน พับไม้ มันไม่ตืบไม้ โอเค
ตรงไหนอะเธอ
เธอบอกไม่ได้หรอกเพื่อนเพื่อนอยู่หน้าบ้านบ้านเล็ก
อืม
เพื่อนตายแล้วเพื่อนตุย
ฉันฉันไม่มี
ไม่ตุยเพื่อนไม่ตุย เพื่อนเพื่อนกำลังกระโดดข้ามไปข้ามมาอยู่ เอาหมดแล้วหมดแล้วเธอมาบล็อกได้นะ
ฉันไม่มีตายยากฉันไม่มีตายยากฉันลืมไปฉันไม่โดนแขวน
บ้านเล็กบ้านเล็ก เธอเธอบล็อก เอ้าเธอเธอคือเจ็บใช่ไหมฉันฉันลืมไปว่าเธอคือเจ็บอยู่
สองไฟสองไฟล่อสองไฟล่อ
โอเคเพื่อนจุกเก่งต้องให้เพื่อนไปจุกตั้งแต่คนแรก
เออสอง ไม่รอด killer มันมีจังหวะ